วันนี้มีประชุมภาพรวมในคดีของแอมไซยาไนด์เกิดขึ้นที่กองบังคับการปราบปรามค่ะคุณผู้ชม คดีนี้นะคะยังคงเป็นคดีผู้เสียชีวิตอันต้องสงสัยว่าถูกแอมเป็นผู้กระทำอยู่ที่ 14 คดี อีกหนึ่งคดีเป็นคดีของผู้รอดชีวิตนะคะ การประชุมวันนี้ตำรวจมีการเชิญพนักงานสอบสวนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมประชุมติดตามความคืบหน้านอกจากนี้ยังมีส่วนของเจ้าหน้าที่จากกรมโรงงานเข้ามาด้วย ประเด็นสำคัญวันนี้ที่ต้องติดตามค่ะ กรณีที่แอมซื้อไซยาไนด์ผ่านตลาดออนไลน์นะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่ากรณีนี้จะต้องมีคนรับผิดชอบว่าไปตั้งแต่เจ้าของโรงงาน รวมไปถึงผู้ที่โพสต์ขายผ่านโลกออนไลน์ ไปจนถึงผู้กำกับดูแลสารไซยาไนด์ด้วยนั่นก็คือทางกรมโรงงานเองคาดว่าเย็นวันนี้น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ว่าจะสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดใครบ้างนะคะ ส่วนคดีที่จะมีความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้จะเป็นคดีของทรายเรียกว่าเป็นรายแรกที่พบเสียชีวิตต้องสงสัยว่าถูกแอมเป็นคนวางยานะคะ เกิดขึ้นในปี 58 คดีจะประชุมความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ